ทากาวก่อน พอทากาวก่อนใช่ไหมแล้วก็กระดาษแผ่นลงไป แล้วก็เอาฟองน้ำซุปน้ำกดลงไป แล้วกาวมันก็จะเปียกอีกทีหนึ่ง สวย รู้สึกว่าสวยทันที เนี่ยมันติดแล้ว สวัสดีค่ะ อันนี้ตะกร้าก่อนนะคะ ก่อนทำ ตะกร้าก่อนทำเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
ความฝัน มันไม่เป็นดังใจ แล้วเรานั้น ควรจะทำอย่างไร ให้ชีวิตนั้นก้าวเดินต่อไป มุ่งสู่ จุดหมาย
อันนี้คือตะกร้า
ใช่ของเล่นไหม
ค่อยๆใช่ปะ อ๋อเออ
อ๋อมันจะเหนียวแต่ว่ามันจะไม่
แต่เราอย่าทาหนาใช่ไหม
บี้
เราอย่าทาหนามาก โอ้ย เป่า มั่ง
รำคาญพวกเร่งๆอ่ะ
ของแกได้แล้วมา
ก็คือว่าบอกให้ขาวๆมันหายไป
อ๋อ อาโน เป่า ได้แล้วเนาะ ได้แล้วนะ
คุณคิดว่าฝ้ายกับฉันใครผอมกว่ากันคะ ขนมของขบเคี้ยวอะไรเงี้ย สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะ วางวางแบบ น่ารำคาญเนอะ
มันไม่ <laughs> มันไม่เปียก
น่ารำคาญเนาะ ตอนแรกอะฉันอยากจะ
<laughs> อยากได้ไฟพอ
บายพ็อป
เออ ไฟพอ with sticky light <laughs> ต้องเอาไดมาหน่อย
อ๋อมันกระเด็น อ๋อ
มันเป็นสองชั้นมันเลยเหนียวหน่อยนะเป็นสองชั้น ไรปะผมอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
นี่ครับไปมีไปอยู่นี่
โอ้เอ้าแล้วแล้วตรงตูดอ่ะตรงตูดอ่ะ
ถูกไม่ต้องตีก็ได้ยับตีก็ได้
อ๋อ
ถ้าจะไม่รอดก่อนไม่ได้รอดก่อน
เออเออเออ
สวยไหมสวยไหม
เออสวยอ่ะ
เกลียดวิชาศิลปะ
มันยังไงมันก็ย่นกว่าสิวะทำไมก็ทำไม่ค่อยได้
จะทำไมถึง
แกหานกแก้วให้ฉันแกหานกแก้วมาฉันทำต่อ
แกมีหรือแกมี
เออ
ตรงนี้ใช่ไหม
เออหามา ไฮโซไฮโซว้าย
มันสวยอ่ะฉันเห็นตั้งนานแล้ว
ผืนนี้สวยมาก
เพิ่ง
สวย
สวยมากแม่จะ
เห็นเหรอ
มาก
สวยมาก
สวยอ่ะสวยจริง
กลับบ้านไปเลย
ได้เหรอ
มาเลย
โอ้ยสวยมาก
อียิปต์
เนเฟอร์ติ
อียิปต์มี
เอา
ตี้
แค่นั้นแหละ
มาโชว์มาโชว์กล้อง
สวยอันนี้สวยยอมรับทองมาก
ลายเนเฟอร์ติตี้ <laughs> ใช่เหรอ
ฟาโลไม่หรอ
ฟาโรห์ตูตันคาเมน
พูดถึงอียิปต์แล้วคิดถึงเจนนี่เนาะ
เออ
เจนนี่อะไรป้าเจซี่อียิปต์
เมตาล่า
ตูตันคาเมนที่สิบสอง
เกาหลีแล้ว
ใครวะ
ใช่มีถ้ามันเป็นแบบกรณีทำไงอ่ะเราทับเลยเหรอ
แม่แม่ตัดตูดออกก่อนสิ
ฮะ
ตัดตูดออกก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงอันนี้อันนี้ตูดเราเข้าใจแล้ว ใบเนี้ย
แม่ไม่ได้แม่ถ้าแม่ทับปุ๊บนะมันจะสีมันจะเข้มมันจะไม่เท่ากันค่ะแม่ต่ออย่างนี้ไปเลยค่ะแม่ต่ออย่างนี้ไปเลยเลยยั่วๆจ้า
อ๋อใบนี้เหรอ โอเคเข้าใจละเข้าใจละ เฮ้ยฉันชอบฟีด้า
แกอย่าดึง
ใครคือปีได้ฉันไม่รู้จัก
ฟีด้าไงคือศิลปินน่ะ
รู้จักรู้จักอยู่คนเดียว
นี่คือฟีด้า
ใครวะใครวะ
เฮ้ยแกหมวกฉันจะต้องเป็นลายฟีด้าแล้วมีขนนก
มีมีมีอันนี้มีเป็นเยอะ
เอานี้เลย
เก็บไว้เลยป้าเก็บไว้
เอานี้เลยอ่ะ
แกมีทั้งสองแผ่นเธอแย่งทำไม
แต่แบบฟีด้า
มีกระเป๋าลายนี้ด้วยเหอะฉันฉันว่าน่าจะมีในร้านอ่ะ
ไม่เอาแต่อยากได้หมวกไงหมวกฟีด้าแล้วอยากได้อ่ะ
งั้นก็ซื้อสิ
เก็บไว้ให้เก็บไว้ให้
ก็ซื้อไง
เก็บลายไว้ให้
ที่ที่สร้างผลงานจากความเจ็บปวดเอาความเจ็บปวดมาสร้างผลงาน
โรคจิต
ใช่
เยอะยั่วจ้าได้ละจ้า
ฟีด้า ชอบฟีด้ามาก
รู้จักแต่อาจารย์นาโกะ
เรา เป็นไงนะ
เห็นเพื่อนเหนื่อย
หน้าแหกขนาดนี้
ก็อย่าพูดหยาบคายออกกล้องสิ
ด่าไหมออกกล้อง แล้วแบบสวิตช์สวิตช์อารมณ์มาทำต่อค่ะ
ได้หรอเก็บหมดได้หรอแต่ก็ไปอะไรค่ะคุณลูกค้าคะเริ่มค่ะได้ด้วยเหรอแม่
ได้ โอ้
ได้หมด
ได้แล้วจ้า ได้อีกฝั่งแล้วจ้าเห็นไหม
มันไม่ตัดตูดออกก่อนแล้วมันยึด
มันคือกระโปรงของมัน
เหนื่อยจังเลยค่ะ เพราะความขี้เกียจ
อี
แกทำเองแกทำเองฉันไม่ทำ
แม่
ถ่ายนะ
ที่เป่าอยู่ไหนเป่า
ขอดูรูปนะ
เป่าหน่อยเดี๋ยวค่อย
พอแล้ว
เป่าก่อนกูตบเลย
มีจะจริงแต่มันเป็น
ไม่ติดแล้วอ่ะ
มันจะติดได้ไงมึงไม่เปิดอุณหภูมิไป
อ้าวลอย
หัวใครหรอ
สวยไหม เสร็จแล้วค่ะเพื่อนเราตูดทำไม่เป็น
ไหน
จะตัดออก
ว้าวเสร็จแล้วสวยมาก
ตัดตูดออกได้ไหมหรือว่าจะทากาวตูดแล้วพับกระดาษเข้าไป
ครับเหรอ
ฝีมือ
เป็นนางธิดา
ชมแบบ ชมแบบเฟกมากอะ
มีฝีมือ ในด้านศิลปะ แต่ไม่มี
แล้วก็
หน้าแหกอยู่เนี่ยตอนนี้ฝั่งเนี้ยฉันรักษาหน้าฉันอยู่
ทำไมอะมันแพ้เหรอแพ้กับการแก้
มันแพ้แก
เอาไดอะ
ก็ยังไม่เสร็จเนาะ อุ้ยจะต้องต้องต้อง
โอ้ยโทษโทษโทษ พินาศนะ
แล้วฉันเกลียดมากเลยเวลาไปกินข้าวบ้านมันอะห้ามเลอะห้ามอะไรแต่อีนี่เลอะเลอะอยู่คนเดียวฉันไม่เคยเลอะเลยฉันแบบผู้ดีมากไปบ้านไหนไม่เคยทำหก
เออ หก หก หกเลอะแบบตัวมันอะทั้งหกทั้งเลอะ
อีเนี่ยหกแบบแบบเหมือนสลัมกินอะแบบมันเลอะอะ
ใช่ใช่แบบว่า
เออฉันไม่อยากจะด่า
แต่เขาก็จะลำไปเหรอแม่
ใช่อย่างนั้นเลย
จริง
อย่างสลัมอะเนาะ
คือแบบมันเลอะแบบกระจายเลยอะแล้วแบบมันเป็นคนห้ามคนอื่นก่อนกินข้าวแต่ตัวมันเป็นคนทำเองแต่แรก
มันอะโหหยดเลอะหกข้าวกระเด็น
เออ แบบน่าโมโหอ่ะ
ขอบคุณ <laughs> ไม่มีคำเถียงอะไรได้เลย
แต่ทำเป็นแบบเข้มงวดกับคนอื่น
แม่ไม่ได้วาด ไม่ไม่อย่างเงี้ยติดได้แต่ว่าอย่าเอากระดาษทับกันอย่างนี้ไม่ได้ต้องตัดออกตรงนี้ตัดออกเข้าใจปะ
อะไร
ไม่เข้าใจ
เพราะว่าเพราะว่า
ตูดเขาเนียนไปเลยดูดิ
ใช่ไงกูเสร็จแล้วค่ะ
อันนั้นยังไม่เนียนมาก
อันนี้เด็กๆทำหมดเลยใช่ไหม
ใช่เด็กทำแต่ว่าอันนี้เป็นการทำ
สวยมาก
ความสุข